สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverSeer ครับผม โดยวันนี้เราจะมาดูการ์ด Buddy Fight กัน
สวัสดีครับ
โดยผมจะเล่น เอ่อกองพลอากาศยาน
นะครับส่วนผมเป็น Legend World นะครับผม buddy ของผมแยกมาสามตัว
Triple Buddy นั่นเอง
Triple Buddy
นี่ครับ เชิญครับ อยู่กับใครครับเนี่ย
แล้วผมรู้นี่ตัวนะครับ คนเดิม คนเดิม buddy คนเดิม
เนี่ยครับมีคนอ่านอยู่สองคนครับ อัดต่อยกันไปกันมา นี่เนี่ย นี่เนี่ย
ผมใกล้ยึดช่อง OverSeer เรียบร้อยแล้ว
เอ้ยโดน
อยู่ช่องนี้บ่อยเกิน
โดนยึดช่องครับ แต่เดี๋ยวก็ไปติดตามคลิปของเขาได้ที่ช่องอะไรฮะ
ดูนี่ตุนครับ
โอเคครับ โอ้โหครับ
ดีครับ
ไว้กันตรงนี้แหละ ผมจะ first turn kill ให้ดู
แม่งเอ้ยโดนเร็ว
เริ่มสองเหรอ
เอ
เออ
อการันตีตาย
เรามาเริ่มกันเลยดีวะ จัว ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว ไปจัว ผมว่าผมเริ่มแย่ ผมขออนุญาตอาโปสกิลอิงเกต transform ครับ ลงมาเปิดสามใบครับผม เอาไซส์สามเวทมนต์อย่างละใบขึ้นมือ เฮ้ย
ไม่
ที่เหลือทิ้ง
ไม่ ไม่
เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ครับ search buddy
ลงเป็นไวพามยังจะดีกว่า
จริงครับ search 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 buddy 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 ฮะ จุบ
อยู่จะกัดฟอยล์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ แปะหน้าครับ ไม่ใช่น้องน้องน่ารักว่ะ
ถูกแล้ว
อยู่ข้างล่าง
ดีแล้วครับ
แล้วก็ อืมลงครับสองเกต
โอเคครับผม
เฟเธอร์เบดอยู่นี่ใบหนึ่ง search เฟเธอร์เบดครับ เข้า soul เอ้ย ขึ้นมือก่อน เปิดครับ ยัด soul ครับ โจหนึ่ง skill ครับ เพิร์ช ลาก่อนครับคุณดูสอง gauge ครับ โดดขึ้นมา search เฟเธอร์เบด
โดนแล้ว
เฟเธอร์เบดบอย เข้า soul ครับ หนีขึ้นมือก่อน เข้า soul จั่ว จั่ว โอเคครับ แย่จัง อืม ผมนี่คิงไลท์หนึ่ง
เหลือเก้าครับ
อืม ผมเริ่มจนๆฮะ ผมไม่รู้จะทำอะไรครับ ผมก็ไม่ถึงแล้วอะเอ่อ ไปที่ gauge ครับ แปลงร่างครับ แปลงร่าง ของ gauge ครับ buddy call ครับผม เป็นสิบเอ็ด ลงครับแมวครับผมจ่ายหนึ่งเลือดครับ เข้า buddy zone ขี่คอมีการ์ดสองใบเป็นไงเท่ไหม ภาพเลส แต่ผมไม่มี gauge แล้ว ผม battle phase เลยแล้วกัน เอ่อเทคของอันนี้ครับ สามารถ search หรือขุดนะครับ เข้า soul ได้ใบหนึ่ง อืม มันใช้ search ไหม จากกองการ์ด นำขึ้นมือหรือเข้า soul อ๋อ ผมเอาขึ้นมือแล้วกัน แน่นอนครับ battle phase
ไม่โดนแล้ว
ไม่ได้ขุดนะครับ ขุดจะเป็นน้องตัวไซส์ศูนย์
ใช่ครับ
เปิดครับ ยัดจั่ว อันนี้มี soul สามใบ พอดี ยัดได้อีกใบหนึ่ง จึ๊บ ผมยังยังไม่หยุดนะ อืม เพิ่มไปแล้ว ตีฮะ ตีตี
เอือเท่าไหร่ครับ
จะเป็นชี้บวกสองเป็นห้า
ห้าหกเจ็ด
เจ็ด เจ็ดชี้
เก้าและสองโอ้เลยเลย
ได้แค่นี้ จบกันแล้ว ผ่านครับ
จั่วครับ
โอ้ my god มืออะไรกันเนี่ย
ชัว มือดี
จบแล้ว
ชาร์จดอ
ครับผม
คอเลยครับ
ครับ
เทพน้ำแข็งสองเกต
ได้เลย
เทคเข้าสนามครับ
ครับ
เมื่อบัดดี้คอคอไฟโดยไม่ต้องจ่ายครอส
ครับผม
ได้ยูสองจากบัดดี้กิฟ
ครับ
สองครั้งไฟลงมาทำลายครับทำได้ไหม
ทำลาย ไม่มีการทำลาย
เด็กครับทำลายได้ตัวสอง
โซกะ น้องไม่มีการทำลาย
ไล่ครับเปิดสาม
แย่จัง ครับผม
อืมเชียร์เขาเกสมีช่องซ้ายขวาที่เป็นดักก็อต
ครับ
ฮิวสองมีเลเจนด์แล้วก็สองใบหรือมากกว่า
ได้ครับ
ฮิวหนึ่งจัวสอง
ดีครับ
ไล่ครับยิงการ์ดทิ้ง
อิงโก
ดอดอชาร์จชาร์จ
ดูเขาสมดุลจังเลย
เพลงของเรามาแล้วโบเทคลา
ลา ลา
บัดดี้ขอ
ลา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 แล้ว
ลาแล้วลาแล้ว
ไม่กลับมาแล้ว
นี่ติดไอเทมราชา Future Force ดี
ได้
เอ็กซ์
ฟิวเจอร์ฟอร์สเด
อาควาคาราบาบา
กระบะ
ชาร์จสองฮิวสองจัวสองใช้ยากมากกว่าจะใช้ได้แอตเฟกกับ
โอเค Attack Phase เริ่ม battle ครับ search หรือขุด
โอเค เทคมันบอกว่าให้ทริปเปิล
โอเค ผม search search พลังโล่ขึ้นมาก่อน
ลมก่อน
ใช่ครับ โล่มังกรโล่มังกรฟ้า เข้ามาเลย
โอเคครับ เทคทีละตัว รามบอกว่าเมื่อการ์ดนี้อยู่ช่องกลาง และทำการ buddy call ไม่เกี่ยวกันนะครับ หากการ์ดนี้ช่องกลางนะครับผมมีเทพแมกมาฮอรัสและเทพพิซซ่าฮอรัส และการ์ดนี้ที่ไม่ถูกทำลายนะครับผม ไม่ใช่ไอ้สองอย่างนี้ถูกทำลายบนสนามนะ แล้วก็มีดากอสและราชาทุกใบนะครับผมจะได้บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งคริทั้งบอร์ด แล้วก็ได้ triple attack ด้วยนะครับ
โอเค
การ์ดคู่แข่งที่ตีมาไม่สามารถ stand ได้จากความสามารถการ์ด แล้วก็อันนี้แจก triple ให้แล้ว อันนี้ครับการทำลายช่องซ้ายขวานะครับ
โอเค
เออการทำลายหมดเลยนะครับ
โอเค
การขึ้นมือด้วย
เข้ามา
ลิงก์
เฮ้ย ลิงก์เลยเหรอ
ไปทีเดียวเลยนะครับทีเดียวแตกนะฮะ
โหดร้ายยังอะครับ
สาม หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสอง ผมขออนุญาต อ่า เวพอนลิงเข้าโซครับ จั่วหนึ่ง power เท่าไหร่อะครับ
power บวกหมื่นก็จะเป็น หมื่นแปด หมื่นแปด แล้วก็ หมื่นห้า สามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่ง
ไอ้ใบนี้ใบนี้มันมีสามหมื่น
สามหมื่นหนึ่งเลยงั้นเหรอ เยอะจัง ตอนนี้หกพัน
ใบนี้มัน
สามพัน สามพัน เก้าพัน จะเป็นสามพันเก้าครั้ง เก้าพัน ยืนสิบห้า สิบห้าแต่
สามหมื่นหนึ่งคือใบนี้ใบเดียวนะพี่
ฮะ
อันนี้ใบนี้ใบเดียวสามหมื่นหนึ่ง
อ่ะ what
สามหมื่นหนึ่งบวกหมื่นแปดบวกหมื่นแปดบวกหมื่นห้า
โอ้ยแป๊บนึงครับ ขออนุญาตดิ้นฮะ เพิร์ครับ เพิร์แล้วก็ใช้ครับ Future Palace ครับ เข้าโซลดีครับ หนึ่งเจ็ดจัว โอเคครับ ตายครับ แตกครับ แตกพ่าย อะไรกันเนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลย มันแบบเสือก ตาย ยืบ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 
มีการดิ้นไหมเนี่ย
อ่าโดนผมแล้วไม่โดนใช่ดอก ผมไล่เสิร์ฟบัดดี้ก่อนเลย ตึงเลยกัน รอบนี้น่าจะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะฮะ
พอรอบนี้
พอรอบนี้ผมรู้สึกว่าผมมีเกียรติแปลงผม
ไม่ขึ้นเลย
โอเค
อันเดียว
ชาร์จสอง ขึ้นมา ผมเรียกครับ เก้า อืม search search size สามกับ search item search ปุ๊บ ฟ้าผ่าเลยครับ มี side effect ครับ
ครับแรงมากครับซาวธรรมชาติครับ
สอง gauge ครับ ผมขอโทษ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
search อีกแล้วครับ
เสียทีไรฟ้าผ่าทีเลย
หา หา หาหา
บอกเลยว่า damage แรงครับไม่ต้องพูด
คุยครับ คุย
นี่แหละพลังสายฟ้าฮอรัสผมแรง
ยิง จั่ว เปิดครับ โดด ทีเยี่ยม ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้นะผม เพราะว่ารีกองฮะ แค่นั้น สั้นๆเอา
ใช่กองเราจะหมดเร็วขึ้น
เอาดาวออกมาจากเด็กครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรอย่างอื่นเลย ขึ้นมือ เข้าโซ่ จั่ว จั่ว แล้วก็ยัด จั่ว โอเค ไล่ ยูดอ ก็ลง น้องครับโอบะ โอบะนี่เรียกว่าเป็นใบสำคัญแล้วกัน ถ้าไม่มีโอบะคือจะเล่นยากมาก
ใช่ครับ
เปิด แล้วก็ สองเยแปลงร่าง เป็นสิบ ตอนนี้มันตีสามห้าหก หก
นับอะไรกัน
นับการ์ดฮะ เกตไม่พอ ไม่พอ ไม่ก็ มีแค่นี้ป่ะ แบทเทิลครับ อ่าสามปืนดิกเกตออกมาแล้วกัน มีอะไรบวกคีย์ได้ไหม อืม
ลาครับบวกคีย์ให้หมดเลย
เอา บวกคีย์อะไรไม่ ไม่ครับเสิร์ฟโลครับทำอะไรไม่ได้ โอเคครับ อ่าชี้บวกสองคีย์ครับห้าคีย์ หกคีย์ หกคีย์ตีครับหกคีย์
หนึ่ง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 เหลือสี่ครับ
เหลือสี่ แย่ปิดไม่ได้อะผมขาดแล้วก็ได้ ขาดเกียรติ
อ๋อ เราเล่นกันอีกแล้ว
อะไรกันครับเนี่ยนี่ผมเฟิร์สเขาไม่ได้เลยนี่ผมเล่นเด็กอะไรกันนะครับเนี่ย
คุณไม่ถูกเลือก
คนไม่ถูกเลยต้องกลับไปแก้เลยนะฮะ
อืมชาได้ดีนะ
มันจะติดสักครั้งไหมเนี่ย ขอสักครั้งหนึ่งนะ
ไล่ครับยิงการ์ด Protection Shell Rogue
อะไรครับโรเข้าโซชวน
ดอสอง รู้บอกว่าถูกทิ้งว่าโดนเปิด โดนผมเปิด
อ่าฮะ
ทีชูมาอูครับ
ได้
อืมหยิบ รา
ครับ ลา
เสิร์ชสองทิ้งมือหนึ่งใบ
ลาแล้ว
ลาละ
ไม่กลับมาแล้ว
ทิ้งใบมันนั่นแหละทิ้งทีชูมาอูไป ทริปเปิลบัดดี้คอ
ได้เลย
ชิบ ชิบ
ยิงอีกแล้วเจ้าค่ะ
ตุ้มตุ้ม
ยิง ตุ้ม ไม่โดน
จั่วสอง
ผมเลือกใช้เถอะฮะ ไม่ถูกทำลายไม่ออกสนามโซไม่ถูกถอนไม่ถูกนำกลับเข้าใต้กอง
ดีจังเลย
อุ้ยอุ้ย
เปิดสาม
ได้เลย
เข้าเกียร์ ฮิวสองเลือกกลับมาแล้ว ไล่ไปใหม่เลย นี่ฟอยด้วย อภิเษกราชัน มาเลทียานะครับมีไฟอยู่ได้ยิงสอง
ครับ
damage มีน้ำอยู่ได้ฮิวสอง แล้วก็มีสายฟ้าจั่วหนึ่งนะครับ
จั่วหนึ่งจั่วสอง
จั่วสองจั่วสอง
โอเค
แต่ผมจั่วมาสองแล้วแหละ
โอเคแต่ผมจั่วหนึ่งผมโดนจุ๊บ
ผมบิด
อืมผมโดนบิด
อืม ไอเทมหาย เศร้าใจจริงๆ
เฮ้ย ไม่มีเทิร์นสินะ เย้
คุณจะรอดจากผมไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เอสเฟซ
แอบใครซื้อเซิร์ช เซิร์ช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  ตืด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  อ่ะฮะ
บวกคีบวกหมื่น บวกเพน
โอ้เข้าอยู่แล้ว
บวกทริปเปิล
บวกหมื่นขนาดนั้น ถ้าคุณบวกหมื่นขนาดนั้นแล้วก็จบแล้วสินะ
ผมมาบนบอลเลย ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยคุณก็วางเท่เกิน
นี่ให้เขารู้ว่าผมบวก
โอ้แค่บวกขนาดก็สามหมื่นแล้วอันนี้ได้แค่ เก้าพันสิบสอง ผมเปิดเล่นอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมก็เสียบโล่อีกไปโล่จั่ว คราวนี้ผมลดคีสองคี
เหลือหนึ่งเหลือตัวละหนึ่ง
ตัวละหนึ่งตัวละหนึ่งก็ยังแรงอยู่ดี ตัวละหนึ่ง รับครับ รับเลยวะตายไหมเนี่ย ไม่น่าถึงขนาดนั้นมั้ง ไล่ครับหนึ่งเกียร์ร้อยทีรีดิวสองครับ จะเข้าแค่หนึ่ง เหลือเจ็ด
วุบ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  ซึมสาม อย่างละหนึ่ง
หกห้าสี่
Triple Attack
สามสองหนึ่ง
มีการเล่นไหมนะ เจ็บใช่นะ
เหลือหนึ่งแล้วเนี่ย
ผมน่าจะหมดละ หมดละ
เฮ้ยหมดแล้ว ตาหมดแรงเราเหลือหนึ่งได้เวลาเราที่จะเฉิดฉายแล้วจั่ว ไม่รู้สึกเราว่าจะเฉิดฉาย อืม ชาร์จจั่ว มาแล้วน้องของผมโอบาฮะชาร์จจั่ว โอ้โหแต่ทุกอย่างมันใช้เลือดหมดเลยอะ หนักจังอะ อืม ทำไงดี ทุกอย่างมันใช้เลือดหมดเลยครับเราไม่มีอะไร
คุณไม่มีเลือดแล้วเดี๋ยวผม โอ้น้องน้องน้อง ฮิวฮิวได้ คุณเป็นสายฮิวอะ
ฮิวเหรอ เออว่ะนี่ฮิวได้นี่ว่ะ
มินิมิส
ดี ดีครับหนึ่งเกียรติ สองใบเข้าสู่
ไม่เดียวใช่ไหม สองเลยเหรอ
จ่ายหนึ่งเกตนำการ์ดจากช่อง drop เข้าสู่ soul บนสนามเรา เออว่ะ ใบเดียว
จบแล้วจบแล้วจบเต็มแล้ว
ใบเดียว รอดไปนะ ดาบครับ แล้วก็ฮิวสองปิ๊บปิ๊บ สาม เลือด เปิดสาม อืม ได้จั่วสอง ทูเมียนทีม โอ้ฟิวเจอร์พาเลตเต็มมือไปหมดเลย เยอะจังเลย อืม battle ครับ
ได้ครับ
เริ่ม battle บนมือหรือ search ครับ ยังใช้คำว่า search ผมจะ search เดี๋ยวอาวุธสุดเทพ ลา defense เท่าไหร่ครับ
ลาดิเฟนแปดพันครับ
แปดพัน ตีเลย
ชิงปาบาลอส
บอกว่า
บากอสเนมูรุสอะไรมีเนมูอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่าใช้ได้เมื่อมีไอ เมื่อแข่งโจมตีมาแล้วเรามีเลเจนด์แล้วก็บนสนามแต่หากเป็นชื่อแตกต่างกันหนึ่งสองสามได้ตัวหนึ่งด้วยยกเลิกตี
เป็นมอนโลกยกเลิกตี
มันหนึ่งใช่ยกเลิกตี
โอเค
จั่วด้วยแถม
เออ
ฮารุอื้อช็อต
ไปลุกก็ได้ เออ ทรมานจังเลยพลาดละ
เย่ อู้
อะไรวะเนี่ย
คุณกำลังอยู่ต่อหน้าเทพไม่รวมกลุ่ม
จริงแต่หน้าเทพ เทพมันโหดร้ายจริง
นัดจั่ว
ผมเคาน์เตอร์ครับ เข้าสู่จุด
ชุด ยิงสองฮิวสองจั่วสอง
ยิงสอง
ใช่ครับตอนเลือด
no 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 ตัดเวท
อ้าอดฮิว
no no no
เขาเหลือสองนะเขาใกล้จะตุริเย่แล้ว ชาร์จสองฮิวสองจั่วสอง
<laughs> เอ้ย ดีจังอ่ะ เอาก็ได้
เอ้ยไม่มีราชาไอเทมโหจบแล้ว
ไว้ไว้ไว้ ยังไม่มี
หาราชาหน่อยเปิดสาม
อืม
หยิบ ขอแปะ อืม ฮิวสองสิบสาม อืม ยากจังเลยจะจะ รีกอง
รีกอง
หยิบดอกก่อนแล้วรี
อ๋อ ง่ายจังเลยครับ มีรีกองโอ้ยโดนอีกแล้ว ดาก้อน
มันบอกว่าหากมีดากอนเลเจนด์ดากอนที่ชื่อแตกต่างกันสามใบอยู่สนาม
อ่า
เอาเลเจนด์ดากอนจาก drop หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็นำการ์ดช่อง drop เข้าใต้กองและสับกอง
แล้ว item คุณอยู่ไหนนะ
นี่ไงสามใบแตกต่างกัน
ไม่ไม่เข้าใจ
หาไม่เจอพี่ ผมหาไม่เจอ
คุณหาบัลลังก์ไม่เจอนั่นเหรอ
บัลลังก์มังกรดากอนสโลน
คุณหาไม่เจอคุณก็พ่ายแพ้แล้ว
ใช่ผมจะไล่นี้ต่อชิง
โอเค
ยิงสอง
มีอะไรดีอยู่แดมได้ไหมวะเนี่ย ไม่มีตายตายอีกแล้ว อะไรกัน ทำไมได้มันใช้เกียรติยังเลย เกียรติไม่พอกลับไปทำกันบ้านมาใหม่ เกียรติผมก็คลิปนี้ครับผมก็พยายามเล่นนะฮะอาจจะเอื่อยๆนะครับผมพองคนนะครับผมกับ เด็ก Legend Dragon นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันครับ คลิปต่อไป
ไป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 